อย่าปวดหลาย
อ่ะโยกเยอะๆโยกเยอะๆยิ้มด้วย หันหน้าเข้าหากัน
กันยิ้มด้วย
วาวาจับเอาเลยลูก อ่าเปลี่ยนท่า เออ
ว่าจะเฮ็ดหยัง
ว่ายน้ำแล้วนะว่ายน้ำแล้ว
เด็กใหม่ไปให้
เฮ้ยหันหน้าเข้าหากัน บ่ได้น้อยให้ให้ว่าว่าเป็นคนจัดการ อ้าวเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเออ ยิ้มใส่กันลูกมองตากัน มองตากันนะคะเออเก่งเก่ง